เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม ฝนตกทั้งวันเลยทีนี้ทำไงเนาะ ตกทั้งวันเลย เตรียมงานนะครับ แช่แตงแล้วนะครับ เตรียมงาน จัดงานวันคล้ายวันเกิดคุณแม่อิ๋วนะครับ เตรียมงาน <laughs> วันที่ 30 นี่เตรียมผลไม้ เครื่องเสียง <laughs> แตงโมนะครับ กล้วย ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำความสะอาดกัน เริ่มปอก เริ่มจัดแจงไว้ก่อนนะครับ ฟักทองหวาดไว้ปอกไว้ เสบียงเตรียม โอ้ ฝนรินยังสบายแล้วนะ มีเสบียงไว้ทีก็ <laughs> โอเคแล้ว ไม่ต้องคิดยากคิดมาก นะเชอรี่ เย็นนี้เตรียมเค้กครับผม ล้างผลไม้อยู่นะครับ ทำความสะอาด ฟักทอง ตอนนี้มันแก้ว มันแก้วของเราต้องปอกเปลือกเลยนะครับ ดำโพดให้ขาวสักหน่อยนะครับ ข้าวโพด
ดินดำ
โพดสอง แตงกวาสอง โอ้ วันนี้จัดหนัก <laughs> โพดสอง แตงกวาสอง ฟักทองหนึ่ง แตงโมอีก ข้าวต้มอีก ต้มมัดอีก กล้วยอีก โอ้ นี่
ข้าวเหนียวอีก
ป้าด กินแต่ข้าวเหนียวก็พอแล้ว นอนเลย
พูดไปอย่างนี้แหละ
เตรียม
เลยก็ให้คือเก่า
ให้คือเก่า เต็มรถคือเก่านี่เสบียง แต่ว่าฝนรินบรรยากาศไม่ดีเลย บรรยากาศไม่เอื้ออำนวยเลย จะหาสถานที่แบบไหนทีนี้ เสบียงจะไปเตรียมจัดยังไงเนาะ เอายังไง เอายังไง โอ้ ขาวดีเนาะ
ดำโพด
ขาวจั๊วะ ปอกออก
ไม่ ดินอะไรนะ ดินเหนียวอะ
ดินเหนียว ดินดำ
ดำอะ
ดินท่ามโม่ ไม่เหมือนดินทรายนะ
ไม่ใช่ ไม่ขาว
อันนี้มีผลไม้แปลกสามอย่าง ข้าวโพด <laughs> มันแก้ว ฟักทอง บักอึท่านซุย <laughs> ท่านซุยไม่ได้กินบักอึแล้ว โอเคนะครับผม โอ้ย งดอาหารก่อน งดอาหารก่อนเชอรี่ พอเด้อ จุดนี้ก็พอแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อย แตงกวากระโพดมันแก้วฟักทอง แตงโมกำลัง ปลอก กล้วยอยู่ใน บ่มอยู่ <laughs> รอรับได้เลยเชอรี่วันนี้ โอ้ยคือหยุดกินเร็วแต่นั้นหยากองอยู่ มาเห็นไปได้ดอก ต้องรีบเข้าบ้าน <laughs> ทนดูไม่ได้ เข้าบ้านเข้าบ้าน เตรียมครับผม อีกบีดีแม่อยู่ครับ
ชิมเอา ข้าวโพดไหม
แชะครับฝนตก
มันแฉะฝน เรียงเรียงไอ้
ทีมงาน
ทีมเห็นไหมย่าเรียงเรียงเรียงไปโอ้โห
กินไปเยอะไหม ไอ้
โอ้ย มันจะลื่นล้มนี่ ตก
ทุกอย่าง พร้อมนะครับผมแล้วก็รอใส่ชุดนะครับ ใส่ชุด
เจจะไปทาง TikTok ด้วยเขาห้ามให้เด็กไปนะ ตลอดอยู่ฝั่งโน้นไอ้คิมมาอยู่ฝั่งนี้
นะครับผม จะแต่งหน้าให้แล้วยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับ โอ้ มีด ผลไม้ ชุดใหญ่เลยวันนี้เชอรี่ ไม่อยู่ โอเคครับ ในขณะที่เรารอนะครับ รอกันไร นางโยกใส่ตลอด <laughs> โอ้บุฟเฟ่วันนี้ วันเกิดคุณแม่อิ๋ว โยกใส่ตลอดเลย ทั้งโต๊ะเนี่ย
ใครเอาของเจ้าไปลงเลย คุณพ่อเมื่อคืนบอกแกมาเนี่ยแล้วแกไปลงเพจใช่ไหม
ลงว่ายังไง
แกบอกว่าเห็นน้องผ่านผ่านตาในกลุ่มจำชื่อไม่ได้เลยไปถาม FC เจ๊ถังว่าน้องที่เขียนคิ้วชื่ออะไร
โอเค
ตามหาจนเจอน้องน่ารักมากเทผลไม้จากตะกร้าเองแถมจำเสียงข้อความคะแนนเข้าจากมือถือได้อีกได้ยินเสียงปุ๊บ หันมารอตะกร้าปลา กินก็ค่อยกิน ไม่รีบไม่ร้อน FC ว่าน้องเชอรี่จะกับคุณพ่ออะไรนี่
นี่ ดูนะครับ ไว้เติมนะครับผม ที่นี่ นี่ก็เราไว้เติมนะครับผม เราเติม ไว้เติมนะครับ เพิ่มเติม
แม่ให้กินผลไม้ก่อน
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเลสไนว่าใจคิดอะไรอยู่
พ่อบอกว่าให้อด ตอนเย็นแม่ ตอนเย็นทีเดียวนะคะ ไม่ให้อาหารเท่าไหร่เด้อวันนี้นะ
ไม่ได้หยิบตะกร้าเลยวันนี้
กินผลไม้แม่อิ๋วไม่ได้
บุฟเฟ่ต์เลย
กัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน อยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ ความฝัน is a dreaming แม่นบ่
อลีอิ่ม <laughs> อลีอิ่มแล้ว <laughs> ลีอิ่มแล้วแม่
เวลาให้คนเราอีกมากมาย
จุกแล้ว ลีจุกแล้ว
ก้าวไปสู่ยังจุดหมาย ถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝัน มีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวัน โอ้ ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ ที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน อยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ
ทั้งวันเลยวันนี้แม่
ฝนนะทั้งวัน
ฝนทั้งวัน แล้วก็เตรียมของด้วยแม่ ก็เลยยังไม่ได้ไปถามเขาเลยนะคะแม่ ยังไม่ได้ไปดู เพราะว่าต้องให้เจ้าของเขาไปด้วยแม่ ถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แม่มีไปเที่ยวกาญแม่ น่าสนุกมาก แม่มีส่งรูปมาให้แม่น้อย ล่องแพ แม่อิ๋วอากาศเป็นยังไงบ้างแม่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ